มื้อนี้เฮามาเฮ็ดก้อยปลาเนาะ เฮาลงหนองมาได้ปลามาหลายเติบ เฮาจึงมาเฮ็ดก้อยปลาสู่กันกิน ปิ้งปลาเนาะ ปิ้งปลาก็มี ปิ้งแด่แล้วก็ก้อยแด่ เบิ่งว่าจะแซ่บส่ำใด เบิ่งพ่อครัวเฮาเนาะ บักหลายๆ อันนี้ก็ตอนกินเนาะ คนก็หลายเติบ เฮาไปหอบข้าวนามาแล้ว กินข้าวสามัคคีกัน เฮ็ดก้อยปลากินนำกันหลายคน ความแซ่บ บ่หาหำหา เบิ่งแต่อ้ายน้องเฮาแน่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มเปื่อยๆ ผู้ใดก็ได้ คือจะแม่นแซ่บแฮงหั้นนะ บ่ฮู้ ยกโป้แป๊วลงอีก เบิ่งผู้ใดก็ยิ้ม คนหลายกินหยังก็แซ่บ กินหยังก็ม่วนว่านะ มีเหล้าขาวแกล้มอีก ทีมงานหอบข้าว ชีวิตประจำวันของเฮาก็มีแบบนี้แหละ ไปไฮ่ไปนา ไปเวียกไปการมา หลายๆคน กินข้าวนำกัน สามัคคีกัน บรรยากาศแบบนี้หาไสบ่ได้แหละ มาฮอดนี้เฮาก็จะมาปิดคลิปแต่ส่ำนี้เนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม